ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ เป็นที่สวยเลยนะครับ เนื้อที่นะครับโฉนด2ใบนะครับ รวมแล้วได้ 45 ไร่นะครับ ใบที่1นะครับเนื้อที่อยู่1ไร่1ไร่2งานนะครับ ใบที่1 1ไร่2งานนะครับ ก็จะอยู่ ติดถนนคอนกรีตตรงนี้ยาวไปถึงถนนอีกเส้นหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวบัตรให้ชมรูปแปลงจำลองนะครับ รวมทั้งหมดนะครับโฉนด2ใบนะครับ รวมแล้วได้ 45 ไร่ นะครับ เป็นที่โคกสวยเลยนะครับ แล้วก็เป็น ที่ปลูกมันนะครับ เป็นที่วิวเขาสวยๆเลยนะครับ แปลงนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจนะครับ พื้นที่นะครับตั้งอยู่บ้านคลองมะไฟนะครับ ตำบลแก่งดินสออำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ หลักเขตนะครับตั้งแต่ติดกับสวนยางนะครับ ติดกับสวนยางของเพื่อนนะครับ ตั้งแต่มุม ทางคอนกรีตตรงนู้นนะครับ ติดกับสวนยางนะครับ แล้วก็ยาวมาตามถนน นะครับ ตามถนนลาดยางคอนกรีตเส้นนี้ ไปถึงถนนคอนกรีตอีกเส้นหนึ่งนะครับ จากตรงนี้ออกไปถนนคอนกรีต อีกเส้นหนึ่งก็ ติดถนนเส้นนี้นะครับ200 กว่าเมตรนะครับ200 กว่าเมตร ถนนเส้นนี้ นะครับ แล้วก็เป็นที่เนินนะครับ slope ลงหา ด้านล่างนะครับ เป็นที่เนินเขาสวยๆเลยนะครับ ระดับก็จะต่างกันนะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่า slope ลงอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สังเกตดูยอดยางนะครับ สังเกตดูยอดยางก็คือตั้งแต่ เนี่ยนะครับ ก็จะ slope ลงนะครับ แปลงของเราจะติดกับ สวนยางนะครับของเพื่อนนะครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับ อันนี้เป็นทิวทัศน์วิวเขานะครับ เป็นทิววิวเขาขาดนะครับ อันนี้เขาเรียกเขาขาด นะครับ ของเราจะยาวไปนู่นเลยนะครับ ติดถนนสองด้านนะครับ ด้านที่บัตรถ่ายตรงนี้ติดถนนอยู่200 กว่าเมตร ด้านฝั่งนู้นนะครับ จะติดถนนตรงๆไปนะครับ อยู่ที่ 440 เมตรเลยนะครับ รวมแล้วก็ติดถนน640 เมตรนะครับ ประมาณ 640 เมตร ไม่ใช่ประมาณนะครับ คือบัตรเอาแอปลิงวัดนะครับ วัดตามถนน ติดถนนสองด้านนะครับ ก็คือเป็นสวนมันด้านนี้ แล้วที่มองเห็นโล่งๆด้านล่างนะครับ ก็คือ อันนั้นก็เป็นที่นะครับ เป็นโฉนด2ใบนะครับ ใบที่1ก็คืออยู่ทางบนเนี้ย นะครับ เนื้อที่อยู่1ไร่2งานนะครับ แล้วก็ใบที่2เนี่ย43 ไร่1งานกว่าๆนะครับ รวมแล้วได้45 ไร่นะครับ โดยประมาณนะครับ45 ไร่นะครับ นี่เลยนะครับ มีไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ ตลอด ด้านบนที่บัตรถ่ายตอนนี้เป็นไฟฟ้า2แรงต่ำนะครับ แล้วตรงนู้นก็จะเป็นไฟฟ้า3เฟสนะครับนู่นเลยนะครับ ยาวตามถนนคอนกรีต นะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาขึ้นรถไปจอดตรงกลางนะครับ ระหว่างกลางแปลงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถเลยนะครับ ตรงข้ามด้านตะวันออกด้านทิศเหนือนะครับก็จะเป็นสวนยางพาราของเพื่อนลักษณะนี้เลย นะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับ มีเพื่อนบ้านตลอดนะครับเดี๋ยวบัตรจะพาขึ้นรถไปชมนะครับขออนุญาตขึ้นรถนิดนึง นี่นะครับบัตรขึ้นมาบนรถก็จะมืดๆนิดนึงนะครับก็คือตั้งแต่ ด้านทิศเหนือแปลงนะครับบัตรอยู่ด้านทิศเหนือนะครับด้านทิศตะวันออกจะอยู่ ประมาณสวนยางของเพื่อนนะครับ แล้วก็ติดถนนสองด้านนะครับด้านทิศเหนือกับด้านทิศตะวันตกนะครับ ด้านทิศเหนือนี่ติด200เดี๋ยวขออนุญาตดูแผนก่อนนะครับ264 เมตรนะครับ264 เมตรนะครับติดถนนด้านทิศเหนือแปลงเนี่ยนะครับที่บัตรขับรถตอนนี้ นะครับ โฉนดใบที่1นะครับเนี่ยก็คือจะยาวตามถนน อยู่ด้านเนี่ยนะครับด้านซ้ายมือของบัตรนี้ยาวเลยนะครับ ยาวไปเนื้อที่1 ไร่ 2 งานนะครับเนี่ยนะครับ ติดถนนคอนกรีตตรงเนี้ยนะครับอยู่ที่264 เมตรนะครับ นี่นะครับเป็นที่เนินวิวเขาสวยๆเลยนะครับเป็นที่เนินวิวเขาสวยๆ นะครับแบบนี้เลยนะครับ ตรงข้ามกันก็จะเป็น เพื่อนบ้านนะครับเป็นบ้านสวนนะครับโซนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนบ้านเต็มเลยนะครับ นี่นะครับด้านนี้จะติดถนนคอนกรีตลักษณะเนี้ยนะครับอยู่ที่264 เมตร นะครับ คือติดถนนสองด้านนะครับเดี๋ยวชมรูปแปลงกันนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นไฟฟ้านะครับไฟฟ้าค่อนข้างจะเป็น ไฟฟ้า2 สาย 3 สายนะครับไฟฟ้าแรงสูงนะครับ อยู่กับเพื่อนบ้านเลยนะครับแล้วก็ นี่นะครับมีเพื่อนบ้านตลอดนะครับ นี่นะครับ ของเรานะครับก็ จะยาวตามถนนนี้ไปอีก นะครับนี่เลยนะครับตามถนนคอนกรีตนี้ไปนะครับ ติดถนนเส้นนี้นะครับอยู่ที่440 เมตร นะครับ รวมแล้วนะครับน่าจะติดถนนอยู่ประมาณ700 เมตรได้เลยนะครับแปลงนี้ เป็นที่สวนสวยๆอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวบัตรจะให้ชม ด้านล่างนะครับรูปแปลงจำลองนะครับมีทิวทัศน์วิวเขาตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตจอดรถอยู่ในระหว่างกลางแปลงนะครับแล้วจะให้ชม รูปแปลงจำลองตรงนี้ก็เป็นที่นะครับที่ต้องการจะขายด้วย นะครับเดี๋ยวให้ชมรูปแปลงเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวขออนุญาต จอดรถอยู่ในระหว่างสัก ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวหาที่หลบรถด้วยนะครับเนี่ย ด้านซ้ายมือนี้ก็ใช่นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตจอดรถตรงนี้เลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวพาเดินชมด้านล่างนะครับ นี่นะครับ บัตรลงมาด้านล่างนะครับ ก็ ชมให้จบนะครับอย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนนะครับ จะได้รายละเอียดแล้วก็พื้นที่สวยๆนะครับ เป็นที่เนิน วิวเขาสวยๆเลยนะครับ บัตรถ่ายครั้งแรกนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ อยู่ตรงนู้นตรงประมาณเสาไฟที่มีหลอดไฟนะครับ ตรงนั้น นะครับ แล้วด้านที่ติดถนนตั้งแต่มุมตรงเนี้ยนะครับ ที่บัตรขับรถออกมานะครับ ตั้งแต่นี่ ติดถนนคอนกรีตด้านฝั่งนู้นนะครับ นู้นนะครับอยู่นู้นเลยนะครับ ยาวมาตามไอเนี้ยนะครับ มาถึงตรงเนี้ยนะครับ อยู่ที่260 เมตร นะครับ มาติดกับมุมสวนยางของเพื่อนเนี่ยนะครับ ตั้งแต่มุมสวนยางของเพื่อนเนี่ย ยาวมาถึงถนนเส้นนี้อยู่ที่260 เมตร แล้วก็ติดถนนเส้นนี้นะครับ เส้นที่บัตรยืนอยู่ตอนนี้นะครับ ตั้งแต่มุมตรงนู้นนะครับ ยาวไปอีก นะครับ ยาวไปจนถึง แนวทางสาธารณะอีกเส้นหนึ่งนะครับ ตรงนู้นที่มีเสาไฟขาวๆนะครับ 440 เมตรนะครับ รวมเนื้อที่แล้วนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ ติดถนนนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ700 เมตรได้เลยนะครับ รวมๆแล้วน่าจะอยู่ประมาณ700 เมตร เป็นที่สวนมันด้านโคกนะครับ แล้วตรงนี้เป็นสวนยางพารานะครับ แต่ว่า ทางคุณพี่เจ้าของนะครับ ได้มีการ ขายต้นยางพารานะครับ ต้นยางพาราออกไปแล้วก็มีการตัดออกไปเรียบร้อย นะครับ กลายเป็นที่โคกเสมออย่างนี้เลยนะครับ เป็นที่โคกเสมออย่างนี้แล้วก็เป็นที่เนินขึ้นไปอีกนะครับ เป็นที่เนินเขาขึ้นไป นะครับ แล้วด้านนี้ก็ slope ลงนะครับ slope ลง ตามแนวถนนนะครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับ ไป ยาวไปนู่นนะครับ ไปจนถึงทิวด้านล่างนู้นเลยนะครับ เป็นที่เนินสวยๆเลยนะครับ มีเพื่อนบ้าน นั่นนะครับ ตรงนั้นก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับนะครับ เป็นเพื่อนบ้าน มีทิวทัศน์วิวเขานะครับ ตั้งแต่หน้านู้นนะครับ ยาวไปถึงด้านหลัง นะครับ มองเห็นทิวทัศน์วิวเขา แปลงนี้นะครับ คุณท่านใดที่มองหาที่นะครับ อาจจะต้อง โฉนดคุดแดงนส4จนะครับโฉนด2ใบนะครับ โฉนดก็พร้อมโอนนะครับ เพราะว่า นะครับ ตรงนี้นะครับ ตั้งอยู่บ้านคลองมะไฟนะครับตำบลแก่งดินสออำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ห่างถนน33นะครับระยะทาง14กิโลเท่านั้นนะครับ เข้ามาโรงเชือดไก่นะครับ จากถนนสุวรรณศรเส้น33นะครับ ตรงแยกหนองสังนะครับ เข้ามา ถึงแปลงเนี่ยนะครับ ระยะทางจากถนนสุวรรณศรเข้ามา14กิโลนะครับ จากตรงนี้ไปสี่แยกกบินบุรีนะครับ ระยะทางอยู่ที่20กิโลเท่านั้น นะครับ แล้วก็ เราขี่ไปนะครับ พอเลยแปลงของเราเนี่ยนะครับ เลยไปแล้วจะมีอีกแปลงหนึ่งขั้นอยู่นะครับ ที่อยู่ต่ำกว่าเราด้วย พอเลยแปลงของเราไปก็จะมีแปลงหนึ่งขั้น แล้วก็พอเลยแปลงนั้นไปก็จะเป็นคลองนะครับ เป็นคลองน้ำ แล้วเราออกจากตรงนี้นะครับ ออกไปโรงเรียนคลองมะไฟเนี่ยนะครับ ที่มองเห็นต้นไม้สูงๆนะครับ ตรงนั้นจะเป็นโรงเรียน นะครับ ตรงนั้นจะเป็นถนนลาดยางใหญ่เลยนะครับ เป็นถนนลาดยางที่ ตัดจากถนนสุวรรณศรเส้น 33 นะครับ ไปที่ สระแก้วนะครับ ไปที่สระแก้วได้ แล้วก็ไปที่เขื่อนทิพดิน นะครับ ไปน้ำตกปางสีดาไปได้หมดเลยนะครับ เราออกจากตรงนี้ไป 800 เมตรนะครับ จากมุมแปลงของเราเนี่ยออกไปถนนลาดยาง 800 เมตรเท่านั้น นะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนเชื่อมต่อหมู่บ้านนะครับ หลายหมู่บ้านเข้าไปด้านในนะครับ มีไฟฟ้าเรียบร้อย นะครับ น้ำประปาก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ เป็นที่เนินเขาวิวเขาสวยเลยนะครับ มีเพื่อนบ้าน ล้อมรอบอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ บัตรแจ้งราคาเจ้าของเลยนะครับ ทางคุณพี่เจ้าของนะครับ ตั้งราคาอยู่ที่ไร่ละ 250,000นะครับ อันนี้ นะครับ เป็นที่สวนยางพาราตัดออกไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็นที่เนินสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ดินก็จะเป็นดิน ดำๆนะครับ ปนกับทรายแล้วก็เนี่ยนะครับ ก็จะมีลูกรังผสมด้วยนะครับ ดินตรงนี้จะดีนะครับ เพราะว่า เนี่ยนะครับ เป็นดินดำๆแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับ เป็นดินดำปนทรายด้วย แล้วก็ รู้สึกจะมีแบบเป็นลูกรังด้วยนะครับ เป็นดินแบบ สำหรับปลูก สวนผลไม้ได้เลยนะครับ รอบข้างเนี่ยนะครับ จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นสวนยางพารานะครับ เนี่ย ยางพาราแล้วก็มีสวน ผลไม้ก็อาจจะมีด้านในนะครับ จะเป็นสวนมะม่วงสวนทุเรียนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมี นะครับ เพราะว่าทางมันก็เข้าต่อเชื่อมต่อหมู่บ้านหลายหลายหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นสวนยางล้อมรอบเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นสวนยางพาราล้อมรอบ แล้วก็มี บ้านตามสวนนะครับ มีสวนของเพื่อนแต่ละสวนก็จะมีบ้านแต่ละหลังนะครับ อยู่ใน คนส่วนใหญ่จะชอบอยู่ลักษณะนี้ นะครับ ที่มองเห็นต้นไม้สูงๆนะครับ เป็นต้นยางนะครับ ตรงนั้นจะเป็นวัดเป็นโรงเรียนคลองมะไฟนะครับ ตรงนั้นเลยนะครับ จากมุมแปลงออกไปแค่ 800 เมตรเท่านั้นนะครับ ก็ออกถนนลาดยางนะครับ แล้วเราวิ่งซ้ายไปนะครับ วิ่งซ้ายไปก็จะไปเขื่อนทิพดิน ไปสระแก้วนะครับ ไปได้หมดเลยนะครับ ถ้าเราวิ่งขวาก็จะออกถนนสุวรรณศรนะครับ เส้น 33 นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ ถ้ามาเปรียบเทียบจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ 160 กิโลเท่านั้น นะครับ ประมาณ 160 กิโลนะครับ แล้วก็ถ้าท่านเดินทางมาจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับ 150 กิโลนะครับ ชลบุรีนะครับ 149 กิโลนะครับ ชลบุรี 149 กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ แต่ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากฉะเชิงเทรานะครับ ฉะเชิงเทรา8ริ้วนะครับถ้ามาจาก8ริ้ว123 กิโลนะครับ ถ้าท่านจะเดินทางมาชมที่ดินสวยๆอย่างเงี้ยนะครับก็ search มาที่ สี่แยกกบินทร์บุรีนะครับ สี่แยกกบินทร์บุรีปุ๊บ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้จะห่างสี่แยกกบินทร์บุรีแค่20 กิโลเท่านั้น นะครับ สนใจชมรูปโฉนดนะครับตำแหน่งที่ดินนะครับภาพทางอากาศนะครับ ก็ทักไลน์เข้ามานะครับเบอร์ 098-007-5266 นะครับ 098-007-5266 นะครับ บัตรก็ยินดีจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับคุณทุกท่านนะครับมาชมพื้นที่จริง และก็คุยกับทางคุณพี่เจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ โฉนดคุดแดงนส4จนะครับโฉนดพร้อมโอนนะครับโฉนดพร้อมโอนเลยนะครับ แต่ก่อนนี้เป็นสวน ยางพารานะครับแต่ต้นมันใหญ่ นะครับแล้วก็มีการกรีดเอาน้ำยางไปหมดแล้วนะครับ เราสามารถที่จะมาซื้อพื้นที่แล้วก็ปลูกต่อได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะรื้อ ตอออกนะครับเราก็ปลูกพวกเป็นพวกผลไม้นะครับเป็นเงาะเป็นทุเรียน เป็นมังคุดได้นะครับหรือจะมาปลูกปาล์ม ก็คือปลูกได้หมดนะครับถ้าเราซื้อไว้แล้วนะครับก็ปลูกได้หมดเลย นะครับมีทิวทัศน์วิวเขาสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับเป็นทิวทัศน์วิวเขานะครับแล้วเป็นที่เนิน slope ลงแล้วก็เป็น พอข้ามคลองไปก็เป็นที่เนิน slope ขึ้นนะครับเราจะอยู่ ค่อนข้างจะสูงเลยนะครับระดับที่เราอยู่ตอนนี้สูงมากเลย เนี่ยนะครับเราวิ่งตามถนนเส้นนี้ไปนะครับ วิ่งไปเพียงแค่800 เมตรนะครับตามรถวิ่งมาเนี่ยนะครับ800 เมตรก็จะเป็น ถนนลาดยางเลยนะครับถนนลาดยางถนน หลวงชนบทนะครับเส้น กว้างเลยนะครับการสัญจรรถวิ่งถนนเส้นนั้นจะเยอะมาก นะครับ คุณท่านใดนะครับที่มองหาที่นะครับแปลงนี้บัตรว่า บรรยากาศนะครับ ไว้อยู่ยามวัยเกษียณก็ได้นะครับเนี่ยนะครับบรรยากาศลมพัดชิวๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ มองเห็นทิวทัศน์วิวเขา พอเราวิ่งเลยเขาเนี่ยนะครับวิ่งตามทิวเขาตามถนนลาดยางไปนะครับ ออกไปก็ไปออกแยกหนองสังแล้วเข้าตลาดกบินบุรีนะครับเข้าสี่แยกกบินบุรีนะครับเนี่ย วิ่งตามเขานี้ไปนะครับ เราออกไปถนนลาดยางแค่800 เมตรเท่านั้นเองนะครับ คุณท่านใดที่มองหาที่นะครับบรรยากาศวิวอย่างนี้นะครับวิวเขาอย่างเงี้ยโล่งๆอย่างนี้ ลมพัดตลอดนะครับเหมาะสำหรับทำเป็นรีสอร์ทก็ยังได้เลยนะครับ เป็นรีสอร์ททำเป็น หรือจะจัดสรรขายก็ยังได้นะครับ ที่โซนนี้นะครับเป็น ที่สวยๆเลยนะครับเนี่ยนะครับบรรยากาศโล่งๆแล้วก็ติดถนน700 เมตรเลยทีเดียวนะครับ นี่เลยนะครับแบบนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวบัตรให้ชมรูปแปลงนิดนึงนะครับก่อนที่จะ นี่นะครับรูปแปลงนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางแล้วก็พอดีลมมันแรงนะครับ รูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราลงจากถนนลาดยางเนี่ยนะครับ ถนนหลวงเนี่ยนะครับ ลงมาแค่ 800 เมตร ก็จะถึงแปลงเลยนะครับ ตรงมุมนี้จะเป็นโรงเรียนนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นวัดนะครับ ตรงมุมนี้เป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านคลองมะไฟนะครับ เราวิ่งตาม ซอยข้างโรงเรียนเข้ามาเลยนะครับ ตามถนนคอนกรีต ยาวๆมาเลยนะครับ มาถึงวิ่งมา 800 เมตร ก็ถึงแปลงนะครับ แล้วแปลงของเราเนี่ยก็ติดถนนยาวมาถึงเนี่ย 440 เมตร แล้วติดถนนด้านนี้ อยู่ที่ 264 เมตรนะครับ แปลงนี้นะครับ รูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ยาวตามถนนนะครับ แต่ก่อนนี้แปลงเนี้ยมันอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ ถนนตัดผ่านมันก็เลยเหลืออยู่ 1 ไร่ 2 งานนะครับ กับแปลงนี้ 43 ไร่ 1 งานกับอีก 7 ตารางวานะครับ รวมๆแล้วก็อยู่ที่ 45 ไร่นะครับ 45 ไร่บวกลบนะครับ ก็คุณท่านใดที่มองหาที่ตรงนี้บัตรว่าน่าจะ ตอบโจทย์ได้หลายท่านนะครับ เป็นที่วิวเขาสวยๆเลยนะครับ เป็นที่เนินสวยๆแล้วก็สวยมากนะครับ บัตรว่าสวยก็คือ ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ถูกตาเลยนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้นะครับ คุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้านนะครับ ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับ บัตรก็ กราบขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ สนใจที่ดินแปลงนี้ก็ทักไลน์เข้ามานะครับ หรือโทรเข้ามา เบอร์ 098 นะครับ 007 5266 นะครับ 098 007 5266 นะครับ โดยรวมก็จะมองเห็นอย่างนี้เลยนะครับ เป็นที่โล่งๆอย่างนี้ มีเพื่อนบ้านนะครับ ทั้ง ทิศเหนือตะวันออกนะครับ แล้วก็ตะวันตก นะครับ เนี่ยนะครับ มีเพื่อนบ้านล้อมรอบอย่างนี้เลยนะครับ ก็คุณท่านใดที่มองหาที่นะครับ บัตรว่า ไม่น่าจะผิดหวังนะครับ ได้ถนนยาวๆกันอย่างนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม จนจบคลิปจบไลฟ์นี้นะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ แต่ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ อันนี้บัตรต้อง กราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับวันนี้บัตรขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ ขอกราบสวัสดีครับ